ออกเนาะ
WaanPapai สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้เป็นตอนที่สองนะคะ
เออ
กับอาชีพของพี่ตุ๊กกับแม่อีฟนะคะ
เดจี
ถ้าใครยังไม่ดูตอนที่หนึ่งให้กลับไปตอนที่หนึ่งก่อนนะคะ
เออ คือด้วยความที่เราไม่รู้จักใครพี่ก็สมัครผ่านเอเอเจนซี่ก่อน
วิดีโอนี้เป็นภาคต่อค่ะ พระเอกมาแล้วครับพระเอกมาแล้วครับ
ซีเนีย you want sticky rice
Sit next to Jenny ป่ะจินนี่ป่ะ
แล้วมันไอ้นี่มันมันกินกุ้งไหม
ไม่กิน
อ่ารอไปก่อน
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นรุ่นเขาทำกันใช่ไหมผ้าคลุมหัวอย่างเงี้ย
อืม
Ben, can you put that back? We're gonna eat. Put the blanket back. แต่ตอนนี้ก็คือมันสะดวกสบายตรงที่ว่าเราไม่ทำงานเยอะมากไม่ได้อยู่แล้วแล้วก็ทำ shift work ไม่ได้อยู่แล้วอันงานโรงเรียนเหมาะกับกับไลฟ์สไตล์เราที่สุดเราก็ทำไปก่อนก็ใจรักไม่รักรักน้อยรักมากก็ฝึกให้มันรักเอง
แต่อันเนี้ยใจรัก อันนี้ใจรัก
เออนั่นแหละว่าอนาคตมันก็ไม่แน่นอนหรอกคือเราอายุเยอะแล้วเราจะไปวิ่งจับเด็กได้กี่ถึงกี่ปีกันเอา
เออ ใช่ คืออนาคตเราก็ไม่รู้บางพี่ก็เหมือนกันอย่างพี่ก็เหมือนกันว่าเราไม่รู้เหมือนกันว่าเราทำงานโรงเรียนไปถึงอายุหกสิบไหม
เออ เออ
อืม
เออ
เพราะถ้าเกิดเราวิ่งไล่จับเด็กไม่ทันแล้วอ่ะ
อืม
มมันก็แบบไม่ทำอะไรอ่ะ
อืม
อืมใช่
เอออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น ทุกวันนี้ก็คือพยายามฟิตร่างกายอยู่เพื่อให้มันแบบว่าแข็งแรงเออวิ่งทันมัน
วิ่งทันมัน พี่ถ้าเราอายุเยอะกว่านี้เขาก็จะส่งเราไปอยู่ง่ายขึ้นไหมอย่าง senior อย่างอะไรเงี้ยเราก็ไม่ชอบอีก
ก็อาจจะ เออเราก็ไม่ชอบอีกเราก็ชอบ
อ่า
challenge หน่อย
เราก็ชอบเด็กๆอีก
เออไม่ก็ดูอีกทีนึงก็เหมือนกันแบบว่า
มันไม่มีความอะไรตื่นเต้น
มันอยู่ที่เราอ่ะคนบางคนเขาก็อยู่กันจนแก่ๆเนาะจนเกษียณหกสิบห้าเขาออกเพิ่งออกไปนะมีคนหนึ่ง
ใช่ เออ
อืม
ของเขานี่ถ้าลูกจบโรงเรียนแล้วอ่ะฉันอาจจะเกษียณก็ได้
เกษียณ
เออ
สวยไง
พวกสูเลี้ยงกูเจอตอนเนี้ย
ผัวเลี้ยงผัวเลี้ยง ผัวเลี้ยง
เออไม่ตอนนี้ไม่ได้เงินไม่ได้เงินรัฐบาลเลยสักบาทนอกจากเงินช่วยเหลือในการมี carer มีนู่นมีนี่เงินอยู่ในอากาศเขาไม่ได้ให้แบบว่าโอ๊ยมึงชีวิตน่าสงสารเลี้ยงลูกเอ่อเป็นออทิสติกเอาเงิน fortnight ไม่มีนะ
อ้าวทำไมแต่ก่อนมีไม่ใช่เหรอ
ก็อย่าอย่ารวมเลยร้อยหกสิบ fortnight ขึ้นมาปีละสามบาทสินับอยู่บ่ เบนมันใช้อาทิตย์หนึ่งอะห้าสิบเหรียญ <laughs> มันก็หมดแล้วเออนั่นแหละก็พอลูกสิบหกใช่ไหมมันก็จะมี pension ไงอ่า ได้เงิน pension อะไรอย่างเงี้ยฉันก็เลยบอกกับผัวว่าอืมลูกสิบหกได้เงิน pension ก็ยังอยู่กับเราเกษียณแล้วนะ
เออทำไมเราทำไมหมายถึงพี่เบนเหรอสิบหก
เขาเริ่มจ่ายตั้งแต่สิบหกแต่สิบหกได้น้อย
ทำไมเราได้ pension อ่ะ
เขาเราไม่ได้เขาไง
อ๋อ
สิบหกหรือสิบแปดวะ
สิบแปดสิ
ทำไมทำไมเด็ก
เริ่มสิบหกไม่ใช่หรอ
ทำไมเด็กมาได้ pension อ่ะพี่พี่พี่ตุ๊ก
ว่าเป็น disability อ่ะ
เริ่มสิบหกไม่ใช่หรอแล้วก็สิบแปดอีกละค่ะ
สบายเนาะ
เออไม่รู้แต่ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้
เออไม่แน่ใจแล้วล่ะว่าสิบหกหรือสิบแปด แต่มันนะ
ก็ disability ก็เหมือน
ยังไม่เคยได้เลย
เหมือนเหมือนเหมือนพวกทำงานเออไม่ใช่เหมือน aged care เหมือนคนแก่อะเขาก็จะมีเงิน
พี่ตุ๊กไม่ให้นึกภาพพวกเรากว่าจะแก่เราทำงานจะถึงหกสิบเจ็ดสิบถึงถึงได้ pension
เออ
ก็เขาพิเศษไง
ไอ้นี่มันเกิดมาหัวเท่ากำปั้นสิบหกมัน pension แล้วเหรอ
จ้ะ
เออก็คือหมานั่นล่ะนอนอยู่เสื้อเขากับอิสามันเปรียบมางานกันบ่ซ้ำ
แซ่บ อ๋อ
ก็เหมือนเด็กพวกนี้แหละ
ใช่
แต่ได้ก็ไม่เยอะหรอกก็เหมือนรัฐบาลพยายาม push ให้ ให้ young adult พวกเนี้ยอยู่บ้านนานที่สุดในการอยู่บ้านนานที่สุดอ่ะพ่อแม่ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเขาก็ต้องเริ่มช่วยเหลือพ่อแม่เพราะว่าถ้าถ้าให้เด็กมันออกไปอยู่ข้างนอกอ่ะมันจะก็จะแพงสำหรับรัฐบาลมากกว่าอยู่ในบ้าน
อืม อ๋อ อ๋อ อ๋อคือประเด็นคำว่า pension หมายถึงเหมือนเด็กมันเป็นอิสระ
อื ม
เหมือน independent ประมาณแนวอย่างนั้น
เออ
เออใช
ใช่ไหมอ๋
่
ใช
อ I
่
ถ้าเขาไปอยู่
see
share house อ่ะมันก็แพงมากขึ้นกับรัฐบาลที่จะ subsidize แต่ถ้าเขายังอยู่ในบ้านอ่ะเขาให้พ่อแม่
อืม
fortnight เท่านั้นเท่านี้อย่างน้อยอ่ะพ่อแม่ก็ก็คือ
ก็ยังดูแลอยู่
ก็ยังดูแลลูกอยู่อะไรอย่างเงี้ยอืมนั่นแหละ
อืม เอออีฟแกว่าอ่ะพี่เบนอายุเท่าไหร่แกคิดว่าน่าจะที่เราคิดไว้เนี่ยที่เรามองเห็นพัฒนาการเขาอะว่าเขาก็ไม่แน่ก็อาจจะ independent ออกไปแชร์บ้านกับคนอื่นได้เหมือนเหมือนที่คนอื่นเขาเป็น
เอ่ออันนี้เราไม่รู้เราต้องฝึกเอง
อืม
ก็คือฉัน plan ไว้ว่าอาจจะเริ่มฝึกฝึกลูกตอนลูกประมาณสิบแปดอะ
อืม
ฝึกว่าเอออย่างน้อยก็คือเราต้องหาบ้านแต่เดี๋ยวนี้ตั้งแต่ตอนที่เขาอายุสิบหกเพราะว่า wait list อะรอเออเยอะมากก็คือหลายปีมาก waiting list long มากเพราะว่าเราเรารอไว้เนี่ยเราถ้าเราเริ่มเร็วเราใส่ชื่อเขาเรายังเข้าไม่ได้ก็จริงเหมือนสมัครเรียนนั่นแหละ
จริงดิ เหรอ อืม
เออแต่อย่างน้อยอะเราก็อยู่ใน list
อืม
เวลาลูกเรา eligible ขึ้นมาเราก็ไปได้อะสมก็เริ่มทำสัก แต่ทุกปีกฎมันเปลี่ยนอยู่แล้วเราไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าก็
อืม
plan ไว้
ลงไว้ลงไปให้ดีที่สุดอืมอืม
รอไว้ plan ไว้ว่าเออก็อาจจะแบบว่าอาทิตย์ละวันอ่ะเดือนละวันแล้วก็ค่อยืเพิ่มขึ้นเรื่อยๆให้เขาชินพอเขาเป็น
อ ม
adult เกิดวันหนึ่งอ่าเราไม่อยู่แล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ถึงเราอยู่เราก็อยากมีชีวิตของเราไหม
อืมอืม ใช่ใช่
เราไม่อยากมานั่งเลี้ยงใครสักคนตอนที่เราหกสิบเจ็ดสิบใช่
ไปตลอดชีวิตเออ
เราก็ต้อง
ก็จริง
deserve ที่จะเป็นมีชีวิตส่วนตัวเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็เริ่มเล็กๆอาจจากวันหนึ่งต่ออาทิตย์ต่อเดือนอะไรก็ว่าไป increase ไปเรื่อยๆมันต้องฝึกถ้าไม่ฝึกเลยไม่มีใครอยากเปลี่ยนแปลงหรอกอะไรอย่างเงี้ย
จริงจริงจริง จริง
พี่มีลูกค้าหลายบ้านนี้ใช่ไหมเราก็จะเห็นแบบว่า เออถ้าพ่อแม่ฝึกฝึกดีอ่ะ
อืม
ลูกก็จะช่วยเหลือตัวเองได้ได้เยอะมาก แต่บางบ้านก็คือไม่ได้ฝึกอะไรเลยลูกก็จะ
อืม
รอแต่ให้แบบว่า carer รอรอแต่จะให้แบบว่าคนมาบอกว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้นี้คือนั่งรอคำสั่งอ่ะ
อืม อืม
เออแต่ในขณะที่บางคนเนี่ย คือมันถูกมันถูกทำมาโดยโดยโดย ทุกวันอยู่แล้วอ่ะคือไม่ต้องรอให้สั่ง
อืม
รู้อยู่แล้วว่าเออกลับมาถึงต้องทำอะไรยังไงบ้าง
มันทำเหมือนเป็นโปรแกรมอะ
เออมัน
อืม
พวก
โปรแกรม
อืม
เด็กพวก
อ่ะ
อืม
เนี้ยมันเป็น
ใช่
robot อะ
อืมอืม
ทำด้วยความเคยชินถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆเขาก็จำได้เขาทำเพราะความเคยชิน
อืม อืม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 
เออใช่อารมณ์นั้นแหละพี่เห็นอีฟทำกับเบนอ่ะพี่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบว่ามันโอเคมากเลยอ่ะเพราะว่า
เออ
อืม
คือ มันต้องฝึกแบบเนี้ยมันถึงจะทำให้เขาแบบเรียนรู้แล้วก็จดจำ
อืม แสดงว่าไม่ใช่ว่าทุกครอบครัวเขาจะทำเหมือนอีฟใช่ไหมพี่ตุ๊ก
no
ไม่หรอกแต่พี่เบนเนี่ยมันแบบตั้งแต่สมัยคือหวานอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่มันแบบมันหัวเท่ากำปั้นนะเนาะไม่น่าเชื่อว่านี่มันรู้เรื่องหมดเลยนะ
มันเรื่องมันรู้เรื่องหมด
แต่พี่ตุ๊กมองว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับแม่ที่บ้านด้วยใช่ไหมคะว่าว่าว่าที่บ้านต้อง
ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับ
follow step
คุณ คุณจะไปหวังที่โรงเรียนอย่างเดียวไม่ได้โรงเรียนอยู่กับโรงเรียนกี่ชั่วโมง
อืมก็จริงค่ะ
ที่เหลือเนี่ยอยู่บ้านหมดเลยนะคะ
อืมจริงอันนี้จริง
เออ แล้วเสร็จที่จริงบ้านเนี่ยก็คือเหมือนกับต้องไกด์ให้กับโรงเรียนว่าเนี่ยคือเหมือนเหมือนที่โรงเรียนอ่ะเขาจะมีแบบว่าประชุมผู้ปกครองเนาะเพื่อจะวางแผนเด็กว่าพ่อแม่คาดหวังอะไร
อืม อ๋อ
ในปีนั้นในปีนี้ปีนี้
อืม
เออคาดหวังอะไรเรื่องภาษาคาดหวังอะไรเรื่องของ life skill คาดหวังอะไรเรื่องภาษาอังกฤษ
อืมอืม
คาดหวังอะไรคือมันมันมันจะมีแบบว่าการประชุมเพื่อจะ วางแผนเด็กแต่ละคน individual plan แต่ละคนว่าเราต้องการอะไร
อ๋อค่ะ อืมอืม
เอออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือแม่ก็ต้องเป็นคนไกด์อ่ะผู้ปกครองก็ต้องเป็นคนไกด์ว่าฉันอยากได้แบบนั้นแบบนี้แต่ในขณะเดียวกันแม่ก็ไม่ใช่ว่าผู้ปกครองก็ไม่ใช่จะ
อืม
push ให้กับโรงเรียนอย่างเดียว
อืม
มันต้องทำทั้งสองฝ่ายไงแล้ว บางคนคืออ่าอยากให้เด็กฝึกเข้าห้องน้ำ แต่อยากจะให้ทำที่โรงเรียนโรงเรียนแต่ว่าไม่ทำที่บ้าน
ที่บ้านไม่เคยอะไรเลยเออ
เออมันก็ไม่ work
อืม
เพราะแปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะอยู่บ้านนะคะ
อืมจริง
เออ แล้วอันนั้นแหละคือทุกอย่างอ่ะมันอยู่ที่การฝึกหมดเลย
อืมอืม
การฝึกเด็กอ่ะเหมือนเหมือนเราอ่ะ เราตั้งแต่เล็กจนโตเราถูกแม่ฝึกมาเพื่อที่จะแบบว่าอ่ากินข้าวเสร็จลูกต้องเก็บจานนะ
อืม
ช่วยแม่เนี่ยคืองาน life life skill ต่างๆงานบ้านต่างๆมันก็เหมือนกับตอนที่เราเป็นเด็กที่เราถูกฝึกอ่ะ
อืมก็จริงพี่ตุ๊กอืมอืมก็จริงนะ
เด็กพวกนี้ก็เหมือนกัน ใช่ไหม เออแต่เราแต่พ่อแม่บางทีอ่ะ
เออ
ด้วยความเป็นพ่อแม่บางบ้าน สงสารลูกไม่ฝึกสงสารลูกช่วยหมดทุกอย่าง
อืม
แต่ในขณะเดียวกันเด็กทั่วไปอ่ะทำไมเราฝึกเด็กทั่วไปให้ช่วยเหลือตัวเอง
จริง
เอออันเนี้ย
เหมือนก็ไม่แฟร์กับเขาเนาะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะแบบว่านั่นเหมือนกันอืมอืม
มันไม่แฟร์กับเขา ถูกใช่ก็ทุกคือเราก็ เราอยากให้ลูกทุกคนน่ะเป็น อิสระเนาะช่วยเหลือตัวเองได้นั่นคือเป้าหมายของพ่อแม่แต่ละคน เด็กพิเศษเด็กพิเศษเนี่ยเขาก็เหมือนกันแหละเขาก็ต้องการถูกฝึกเพื่อจะให้ช่วยเหลือตัวเองได้พ่อแม่ พรุ่งนี้โดนรถชนตายใครจะไปรู้
อืมจริง
หรือเกิดอุบัติเหตุหรือ
ลูกจะอยู่ยังไง
ป่วยเออลูกจะอยู่ยังไงถ้าไม่ถูกฝึกมาใช่ไหม
อืมจริงค่ะเป็นอาชีพที่เหมือนกับเหมือนได้ช่วยชีวิตคนด้วยเนาะพี่ตุ๊กเนาะ
อืม
ใช่ไหมแกไม่ยิ่งเห็นพี่เบนอย่างเงี้ยหมารู้เลยว่าแบบเฮ้ยแม่งให้นึกภาพว่างานข้างหลังอ่ะ
เหมือน เออ ใช่
มันต้องเยอะเท่าไหร่ที่จะให้ไอ้เจ้าเบนมันแบบมันรู้หมดเลยนะอีฟมันรู้เรื่องหมดเลยนะคะพี่เบนอ่ะ
แล้ว แล้วไม่อันเนี้ยตอนที่มันอยู่กับพี่อะมันไม่ได้ใช้เลยนะ ตอนที่มันอยู่อนุบาลอ่ะเออไม่ใช่อยู่ประถม
อืม
เอออยู่ประถมเนี่ยไม่เคยใช้อันนี้เลยนะ
พี่ตุ๊กอันนี้เป็นสิ่งที่โรงเรียนสอนให้มีไหมหรือว่ายังไงคะ
แม่ต้องไปขวานขวายเอา
แม่ก็ต้องพุชให้ได้มา
คำว่า push หมายความว่าอะไรหมายถึงโรงเรียนเขาไม่มีอยู่แล้วเหรอ
มีแต่ว่ามันอาจจะไม่
มี
สูตรกับลูกเราก็ได้
Can you get a ball?
เพราะเด็กแต่ละคนอย่างเบนน่ะ ถ้าเป็นเยอะๆเอาเอาจริงๆนะถ้าเป็นเลเวลเยอะๆอ่ะบางทีมันก็ complex ไปสำหรับสำหรับเบนเบนน่ะไม่รู้เรื่องเลยไอไอโรงเรียนจะใช้โปรแกรมหนึ่งเนาะ
เออ
มันเหมือนเรียนอีกภาษาหนึ่งอะเธอ
ใช่
แล้วมันต้องกดอ่าอันนี้มันคือที่โรงเรียนอ่ะมันกดสามสี่อย่าง
มันคนละแบบ มันจะ ของโรงเรียนมันจะมีแบบว่า นามกริยา
โอ้
กรรมและเป็นสีสีอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
ใช่
มันก็อาศัยการจิ้มไปจิ้มมาให้เด็กเกิดความเคย่ชินในการ
ใช อืม
จิ้มตัวอันเนี้ยต้องการจะกินอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม อืม
ก็อยากจะกินอะไรอ่ะ
อ๋อ
เออสมมติว่าอยากจะกินเอ่อข้าวอันนี้หรืออ่ะ
ข้าว
Rice.
อืม
อืม
ข้าวเนี่ยเราก็คือเราสร้าง
อ๋อ
relationship กับเขาแล้วเรารู้ว่าอ๋ออาหารเอเชียอาหารอะไรอย่างเงี้ยคือเราเราต้องเป็นคนไกด์เขา
เออ
อื
เออ
ทำให้เขาเห็น
ม
แล้วเขาจะ ทำตามจากความชำนาญความเคยชินในการ
หรือ เออ
อื
ใช้
หรือ
ม
ซึ่งเราต้องได้ได้รับการฝึกด้วย
ว่าใช่
อื
อืม
อืม
ม
อ่ะอย่าง drink อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อมันก็จะเข้าไปที่ drink
มันก็จะ drink ใช่ว่าเราอยากกินอะไรมันก็จะมีเนี่ยอ่ะ
Coke.
อ่าโค้กอืม
น่าจะกดบ่อยนะโค้กเนี่ย
ของโรงเรียนอ่ะมันมันกดสามสี่ครั้งซึ่งเด็กอย่างเบนอ่ะมัน lose interest ไง
อ๋อคือจะไม่ใช่อย่างนี้เหรอ
อีกแบบหนึ่งเอออีกแบบหนึ่งเขาเรียกคนละอันกันเขาอันนี้เขาเรียก
ก็อีกแบบหนึ่งเออ
lamb ใช่ไหม
แลมเออ
lamb และนั่น
แลมเปิด for life
และอีกอันนึงก็คือโปรโลโก
อ่าอันเนี้ยก็คือสำหรับโรงเรียนใช้อันเนี้ยเดี๋ยวนะ อันนี้มันจะเหมาะสำหรับเด็กที่แบบว่า มี cognitive ก็คือ
เนี่ย
รู้เรื่องหน่อยๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เหมือนมี imagination ว่าอ๋อรูปภาพนี้มันจะสื่อไปตรงนี้
อ๋อนี่ฉันดูไม่ออกว่าคนละอย่างกัน
คนละอย่าง
คนละอย่างดูสิ
อ๋อ
เนี่ยคนละอย่างเนาะ
อ่าใช่ใช่ใช่
อย่างเช่นเอ่ออันเนี้ยเราก็
Good morning
Good morning.
สามารถจะแชทได้
อืม
แล้วก็ say good morning
แล้วก็จะมี people เนาะเราก็จะ good morning ใครล่ะอย่าง
Good morning.
อืม
เช่น
อืม
เอ่อ family มีไหม
แล้วก็จะมี people เนาะเราก็จะ good morning ใครล่ะอย่างเช่นเอ่อ
อืม
เอ่อ
family มีไหม
teacher ไงเออ teacher grandma
พ่อแม่อยู่ไหนวะ
Mother.
อืม
มาต่อ
Good morning, mother.
อืม
อันเนี้ย
mother
อันเนี้ยมันจะเด็กที่มี imagination แล้วว่าอ๋อรูปภาพอันนี้หมายถึงอันนี้
ใช
อืมอืม่อืม
อ่ะแต่เด็กแต่เบนอ่ะเขาเขาเป็นเลเวลสามเนาะ
อืม
อืม
ซึ่งการที่จะให้เขาสื่อว่าอ๋อรูปภาพอ่า stop แปลว่าหยุดอย่างเงี้ยเขาก็เขา
เขาจะยังไม่ออก
process ไม่ได้เพราะฉะนั้นอ่ะเราต้องเราต้องไปเขาเรียกอะไรนะมันจะมี assessment ว่าลูกเราเหมาะกับอันไหน
อืม
อะไรเงี้ยฝึก assessment สมองซึ่งฉันฝึกแล้วอ่ะ เขาก็จะมี professional ฝึกเขาก็บอกว่าอันเนี้ยเหมาะกับเด็กที่เป็น level สามที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมแล้วปกติเด็กที่ไออันเนี้ยเขามีกี่ระดับอีฟที่ว่า
มีข้อแตกต่าง มีสาม
มีแค่สาม
ใช่
ก็คือถ้าสามก็คือหนักกว่า
สามระดับสุดท้ายแล้วถ้าถ้าเบนมันมีระดับสี่กูว่ามันตกไประดับสี่ พอมาลูก
ก็ก็คือพี่เบนนี่คือระดับคือถ้ามีสิบก็คือได้สิบ
เออ
เธอ ถ้าระดับหนึ่งอ่ะ บางคนสมัยเนี้ยแทบจะไม่ได้ funding เลยเพราะว่า
อืม
ช่วยเหลือตัวเองได้เอออะไรได้เข้าห้องน้ำเองได้
ใช่ อืม ระดับไอ
อืม
คิว ก็สูงแทบจะแบบว่า
อืม
แค่เข้าโรงเรียน disability อ่ะบางทีก็ยากเพราะว่า ไอ คิว สูงกว่าระดับที่วางไว้ถ้าระดับสองก็ แล้วแต่เด็กถ้าถ้าสามนะไม่ต้องวัดค่ะ
อืม
<laughs> ได้ทุกหน่วยงาน
ได้โลด
ได้เลย
แต่ส่วนมากระดับสามจะจะพูดไม่ค่อยได้
อืม
อืมอืม
อย่างห้องอย่างห้องพี่
เนี่ย
เอ่อ พูดไม่ได้สักคนหนึ่ง
อืม
ของของห้องพี่ตุ๊กนี่สามหมดเลย
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสามหมดเลยหรือเปล่าเพราะว่าเราไม่ได้ดูจำไม่ได้ว่าเขาระดับไหนแต่ว่าคือพูดไม่ได้ไง
เอาเอาแล้วเขาแล้วเขาคัดให้คนมาอยู่ห้องนึงด้วยกันนี่เขาไม่ได้คัดจากระดับหนึ่งสองสามเหรอ
ไม่คืออยู่ห้องเดียวกันด้วยพฤติกรรมด้วยนู่นนี่นั่นนะ
อ๋อ
เออ
ดูหลายอย่างมาก
เออ
อ๋อเหรอ
ซึ่งเป็นเป็น team leader ที่ดู
เออไม่ใช่เรา
เราเองบางทีเออเราบางทีอะคัดมาแล้วบอกว่ามันไม่ work หรอกอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปช่วยเขาแบบจัดแจงเออเหมือน
เออเออ
เออ
ไปโหวตอะไรอย่างเงี้
เออ
อ๋
ยเออ
ไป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 ใส่คอมเมนต์ไว้อะไรอย่างเงี้ยเพราะ
อ
ใช่
เวลาเขาจัดห้องจัดอะไรเงี้ยก็จะมี list เด็กไว้เอออยู่ห้องเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันเขาดูจากอะไรแต่ว่า มันเคยมันเคยอยู่กันมาแล้วปีหนึ่งอ่ะมันไม่ work อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปบอกเขาว่ามันมันไม่ควรจะอยู่ด้วยกันหรือว่าอะไรประมาณอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม พ่อแม่ก็มีส่วนนะ
อืม
พ่อแม่บางทีก็ไม่อยากให้อยู่กับคนนี้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันหลาย
request ได้เออ
อ๋อ
อย่าง
อืมอืม
เอ่อคนหนักใจคือ team leader ซึ่งเขาไม่ได้มารู้จักเด็กร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะเขาไม่ได้อยู่กับเด็กหกชั่วโมงเหมือนเราไง
อืม
อืม
แต่เราก็อยู่กับเด็กหกชั่วโมงแต่เราไม่ได้ฝึกให้ให้จัดระเบียบว่าเด็กกลุ่มไหนจะอยู่กับเด็กกลุ่มไหนไง
อืม อืมอืมอืม
เออต่างคนต่างมีมุมมองของตัวเองอ่ะอืมแต่ก็ทีมเวิร์กกันเนาะเราก็โหวตช่วยกัน
เออเออเออ
เออแล้วก็เออใช่
ว่าเออ work ไม่ work อะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าอย่างในโรงเรียนที่ที่พี่ตุ๊กบอกว่าโรงเรียนพวกแกเนี่ยใช่ไหมมีเด็กประมาณสี่ร้อยคนมีอย่างเราทำตำแหน่งอย่างเรา
อืม สองร้อยกว่า
สองร้อยกว่า
เออสองร้อยกว่า
อ๋อสองร้อยกว่า
สองร้อยกว่าเหรอ
เออสองร้อยกว่า
เออบอกแล้วไม่ได้
สองสองร้อยกว่าสองร้อยกว่าโอเค
ไม่ถึงไม่ถึงอืม
ถ้าสองร้อยกว่าก็คือคนที่ทำงานครูทั้งครูและเหมือนพวกเราเนี่ยเราต้องผู้บริหารด้วยอะไรด้วยเนี่ยร้อยกว่าคน
ปาเกินครึ่งเกินครึ่งของเด็ก
อืม ก็ครึ่งครึ่งน่ะประมาณครึ่งครึ่งอ่ะ
ประมาณครึ่งครึ่งของเด็ก
เอาคิดดูบางบางห้องอะอย่างอย่างห้องพี่ตุ๊กมีสามใช่ไหม
เออ เออ
ใช้ education support สองคนบวกครูหนึ่งอะสามไปแล้วอย่างนี้
ก็คือ one on one
เออ
หนึ่งหนึ่ง
เออ
เราคิดดูว่าสองร้อยห้าสิบ
ห้องอีฟอ่ะ
คน มันมีกี่ห้อง
ห้องอีฟก็ edu เอ่อ education support สองครูหนึ่ง
education สองคน ใช่
เด็กกี่คน
เด็กหกคน
เออเด็กหกคน
เพราะว่าห้องห้องฉันอะมันมีเขาเอามารวมกันไงแกแกเป็นเด็กที่ฉันคิดว่าน่าจะเป็นระดับสองที่แบบว่าเออมีมี
อืม
language พูดได้เออช่วยเหลือตัวเองได้ไม่
เออช่วยเหลือได้
อืมอืมอืม
ไม่ต้องใส่ไอ้ incontinent อะไรอย่างเงี้ย incontinence
อืมอืมอืม
ก็มีแค่สองคนที่ที่ต้องให้ความช่วยเหลือเป็นพิเศษแต่แต่มันมี behavior of concern ก็คือถ้าเด็กคนหนึ่ง ก็อาละวาดมาก็แตกกันทั้งฝูงอะ
อื
เออนั่นแหละมันก็จะยากตรงนี้มันก็ยากตรงนี้
มหลายอย่างนะหลายอย่างนะ อย่างพี่ตุ๊กกับอีฟเนี่ยคือทำตำแหน่งเดียวกันเลยเท่ากันเลยใช่ไหมคะตอนนี้ทุกวันนี้
เท่ากันอืม
แต่เงินไม่เท่ากันค่ะเพราะฉัน
ทำไมอ่ะ
ฉันเข้ามาทีหลังเขาเออมัน
เข้าก่อนเข้าหลัง
อ๋อ
ขึ้นตามแรงไง
เออ
อ่า
อ๋อ
ก็เหมือนกับว่าเรามาก่อนเราก็ขึ้นก่อนอ่ะ
ทุกปีแล้วก็ได้เงินขึ้นอยู่แล้ว
ใช่
ขึ้นอยู่แล้วใช่
อืม
เออ
อืม
ใช่
ระบาดระบาด
<laughs> ปีละบาท
ถึงหรือเปล่าบางครั้ง
ขึ้นขึ้นปีละบาท
<laughs> ขึ้นปีละบาท
บางปีก็ไม่ถึง เฮ้ยแต่ปีหนึ่งมันขึ้นสองครั้งอยู่นะ
ใช่
เออปีหนึ่งสอง
ปีหนึ่งขึ้นสองครั้ง
เหรอ
รอบอืม
ว้ายรวย
รอบละหกสิบเส้นแปลงเสียบาทหนึ่งแปลงเสีย
ป้าดรวย
ก็รวมแล้วก็เป็นหนึ่งไงบอกแล้ว
รวย
happy แล้วเพราะไปทำ ไปทำอย่างอื่นก็ไม่ได้ รวมไปเสร็จก็ไม่ได้เท่ากับที่พี่ทำอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมอืมก็จริง
สมมติว่าถ้าเราไปทำงานออฟฟิศเนาะ เข้างานแปดโมงครึ่งเลิกงานห้าโมง เราก็ไปรับ job ไม่ได้อีก
อืม อืมก็จริงอืม
เอออะไรอย่างเงี้ยก็
เงิน
ก็จริง
คือมัน
เงินก็น้อย
มัน
ใช่ใช่
ลง
เออเงินก็น้อยลงอีกด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ่าอ่า
เออก็คือ ต่อให้พี่ไม่มีสมมติว่าวันหนึ่ง เอ็น ดี เอส ไม่มีเนาะแล้วทำงานแค่โรงเรียนอย่างเดียวอะ
อืม
เราก็ยังโอเคอยู่เพราะว่าเป็นงานที่เรา เราเราชอบ
อืมอืม
แล้วมันก็ คือด้วยความที่บ้านเราหาเงินสองทางอะ สามีเราก็ทำงานเราก็ทำงาน
อืม
มันก็เลยแบบว่า
โอเคแล้ว
โอเคละอะไรอย่างเงี้ยคือ
แล้วก็ที่เหลือก็ไว้ holiday ด้วยกันเถอะ
ใช่อะไรประมาณนั้นอืม พูดถึงประสบพูดถึงประสบการณ์ ใช่ไหมเธอ พูดถึงประสบการณ์ตอนตอนตะกี้ที่เราคุยว่าเออไปทำงานที่ที่สกอตแลนด์ใช่ไหมก็คือทำกับพวก disability นี่แหละ แล้วพอกลับมาเมืองไทยอ่ะก็ก็เออมาเจอไอ้มูลนิธินี้พอดีอยู่เชียงใหม่ เขาก็หาคนอยู่พอดีจะมาทำแอดมิน แล้วพอพอพี่เข้าไปพี่ก็คือมัน
มันมันเป็นองค์กรอะไรวะพี่ตุ๊กที่เชียงใหม่
เป็น foundation เป็นชื่อมูลนิธิ แล้วแล้วเนี่ยพี่ไปทำอยู่สี่ห้าปีแล้วก็ มาสมัครงานเป็นอาสาสมัครที่แคนเบรา
อ๋อแล้วพี่พี่ตุ๊กมาสมัครได้ไงหมายถึงเราเห็นเรารู้ได้ไงเรามี
ที่
connection หรือ
ก็ตอน เออเรามีเราไม่ได้มี connection ตอนนั้นคือ search หา
อ๋อเหรอฮะ
search หาแล้วก็เพื่อนเพื่อนที่เพื่อนเป็นเพื่อนอเมริกาเนี่ย คือเขาก็มี connection ของเขาเยอะเหมือนกันเขาบอกว่าเธอลองสมัครอันนี้สิมันมีที่
ไปออสเตรเลียสิ
ออสเตรเลียเออเขามีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าเขาเขามีเป็นเขาเรียกว่าเป็นวีซ่าแบบกิจกรรมพิเศษ
อ๋อเหรอฮะ
ให้เรามาเป็นอาสาสมัครแล้วพี่เนี่ยเป็น สองคนมีพี่แล้วเพื่อนอีกคนนึงมาจากซิมบับเวหรือเซาท์แอฟริกา ที่ได้มากันสองคนเนี่ยคือสองคนสุดท้าย
เหรอ อันนี้เพิ่งเคยได้ยินเลยมันมันชื่อวีซ่าว่าอะไรพี่ตุ๊กสมัยนี้ยังมีอยู่ไหมไม่รู้
ไม่มีแล้วก็คือพี่รุ่นสุดท้ายที่ได้
เหรอ อ๋อเหรอฮะ
หลังจากนั้นไม่มีเลยแล้วคนที่มาส่วนใหญ่ฟิลิปปินส์ค่ะ
เหรอวีซ่าชื่ออะไรนะพี่ตุ๊ก ทำไมเขาไม่ทำอีกวะ
ไม่มีมันมันชื่อจำไม่ได้เดี๋ยว
อืมแต่ก็คือเป็นแต่ก็คือเป็นมาของแบบ
เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลอ่ะ
non profit organization เลย
มา ใช่แล้วก็เรามาทำงานที่นั่นแล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นไม่ได้เลยนะนอกจากทำงานที่นั่นอย่างเดียว
อืมอืมแล้ว
ก็คือผิดกฎผิดอะไรกันเนี้ย
แล้วแล้วตอนนั้นพี่ตุ๊กก็คือมาทำอะไรที่แคนเบอร์รา
ก็คือเนี่ยมันเป็น house share community share house มั้งเขาเรียกอ่ะ แล้วก็จะมี disability เนี่ยคืออยู่ในบ้านเป็น
หมายถึง
adult
หมายถึงบ้านหนึ่งหลังเหรอคะ
บ้านหนึ่งหลังอย่างเงี้ยแล้วมีห้องสี่ห้าห้อง
อ๋อ
แล้วพี่ก็คือเขาเรียกว่า live in assistant
โอ้
ก็คือแล้วเขาจะมีห้องให้เราหนึ่งห้อง
อยู่บ้านอยู่กับเด็กเลย
อยู่บ้านอยู่กับเด็กเลยแต่เราก็มี shift ทำงานนะมี shift ทำงานมี shift break ได้เงินด้วย ตอนนั้น fortnight ได้แปดร้อยกว่าดอลลาร์อะ
อืม อืม
เยอะนะ
ก็เยอะเพราะว่าเหมือนกับเรามาฟรีอยู่แล้วไง
ใช่กินกินไม่ต้องกินแล้วมีค่อยครบ แถมไปซื้อไปช้อปปิ้งเองเพราะว่าหนึ่งอาทิตย์เราก็ต้องไปไปซื้อของเข้าบ้าน
อืม เขามีงบให้
เออไปซื้อของเข้าบ้านเขาอยู่แล้วเพราะเราดูแลเด็กไง
อืมอืม
เราดูแลอดัลที่อยู่ที่นั่น
interesting
ดีมากคือแบบว่า
นั่นสิไม่แล้วแล้วบ้านนั้นก็น่าจะยังอยู่ทำไมเขาไม่มีวีซ่าพวกนี้แล้วพี่ตุ๊กหรือว่า
ไม่มีแต่เขา
เพราะว่าเพราะว่าคือทุกคนเรียนจบ
หาคนในประเทศ
cert สี่ทุกคนก็ทำได้แล้วไงก็เหมือน daily routine แล้วไง
เออ
ก็ไม่ต้องการ oversea แล้วเพราะว่าเขามีคนของเขาเออ
เขาพยายามเออใช่ ก็คือความความ
นั่นแหละ
ความขาดแคลนมันมันเริ่มน้อยลงแล้วแล้วเขาก็มาจ้างคนในประเทศ มากกว่าที่จะไปจ้างเอาคนแบบเป็นอาเป็นวีซ่าอาสาสมัครมาอะไรอย่างเงี้ย yes I'm
แล้วการมันก็จะมี
talking
training แบบว่าเหมือน health training เยอะแยะซึ่งถ้าเป็นคนที่เป็น citizen ที่เนี่ยเขาประเทศออสเตรเลียมันก็ผลักดันให้ให้ประเทศของตัวเองมีงานอยู่แล้วใช่ปะ
อืมอืม
แล้วการ train มันก็จะเป็น proper มากกว่าอาสาสมัครอันเนี้ยเพราะอาสาสมัครเรา train แล้วเขาก็กลับประเทศใช่ไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้มากกว่าอืม
อืมก็จริงนะ คือเขาเป็นเป็นเด็กที่โตเหมือนพี่เบนอย่างเงี้ยแต่ว่าโตเป็นวัยรุ่น
เป็น adult แล้วเออ
ผู้ใหญ่แล้ว
อดัลเลย
สี่สิบห้าสิบน่ะ
อ๋อแล้วเขาก็คือทำมาหากินอะไรของเขาตามปกติของเขา
ใช่เขามีกิจกรรมของเขา
อ๋อแล้วเรานี่ก็คือเหมือนกับเหมือนดูแลพี่เบนนี่แหละแต่เป็นเวอร์ชั่นใหญ่ขึ้นมา
เออใช่ก็คือเหมือนตอนเช้ามาเนี่ยสมมติเรามี
อ๋อ
shift เช้าใช่ไหม
อืม
shift เช้าเช้าทุกคนออกไปทำกิจกรรม
อืม
เราก็คือเตรียมให้เขากินข้าว แต่งอาบน้ำแต่งตัวสำหรับคนที่แต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยเตรียมเข้าไปก็คืออาจจะมี
อืมอืม
shift เช้าสามชั่วโมงแล้วก็เบรกสี่ห้าชั่วโมง ทำงานอีกทีก็คือตอนบ่าย
อืม
บางทีก็พาไปว่ายน้ำหรือว่าวันเสาร์วันอาทิตย์ก็พาไปโบสถ์วันอาทิตย์พาไปโบสถ์วันเสาร์พาไป shopping center อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออซึ่งเราต้องขับรถขับ
ก็คือ ทำทุกอย่างก็คือเหมือนคืออยู่ในชีวิตประจำวันเขาเลย
ใช่กลางคืนก็นอนบ้านหลังนั้น
แล้วแล้วถ้าสมมติว่าเขามีหลายคนอย่างเงี้ยแล้วเราจะดูยังไงว่าอาจจะดูทั่วเหรอว่าเหมือนวันนี้คนอ่านต้องเบนก็อยากไปตอนนั้น
เราไม่ได้อยู่ดูคนเดียวเขาก็มีเขาก็มีเอ่อ
อ๋อ
volunteer คนอื่นด้วยแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ประจำของเขาด้วยที่เขาจ่ายเงินอ่ะ
อืมอืมอืม
ที่เป็นแบบว่าเป็นเป็น part time full time casual อะไรของเขาอะ
อู้ อันนี้น่าจะแบบค่าใช้จ่ายได้เยอะมากเลยนะแกให้นึกภาพว่าเหมือนกับบ้านกี่หลังอะ
ก็เนี่ยเหมือนทุกวันเนี้ยทุกวันนี้มันก็มีองค์กรที่ทำงานแบบนั้นอยู่เหมือนเพื่อนพี่เนี่ย
อืมอืม
เขาก็ไปทำงานในบ้านแบบนั้นน่ะอุ้ยเขาได้ shift ยาวแบบว่า
เขาเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ตูอีกทีที่ที่ทำงานในบ้านอย่างนั้นเขาเรียกว่าตำแหน่งอะไรนะคะ
ก็เหมือน disability support worker เหมือนกัน
เหมือนกันอ๋อ
ใช่แต่ว่าเป็นแบบว่า support ที่บ้าน ที่เป็นเอ่อ share house
อืม
เอออะไรอย่างเงี้ย
แล้วคืออันนี้ใช่ไหมอีฟที่ที่เธอเคยพูดว่าเหมือนกับประมาณอ่า ที่เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ต่อจากโรงเรียนเนี่ยก็คือเป็นอันนี้แหละใช่ไหมที่ว่ามัน
ใช่ ถ้าจบ เซอร์สี่ Disability Certificate โฟร์อ่ะ
อืม
ก็คือเราเลือกที่จะทำกับผู้ใหญ่ได้ไม่จำเป็นจะต้องทำกับเด็ก
อืม
เสมอไปคือถ้าจบอันเนี้ยมันจะเข้าได้ทุกองค์กร
อื
เออ
ม
คือคือบางคน <coughs> อย่างเพื่อนเพื่อนพี่ที่ที่ที่บอกอ่ะนางก็ไปทำงานโรงเรียนดูเพราะนางก็นางก็ไม่มีลู่ทางอะไรนางก็ทำตาม step ที่พี่ทำนั่นแหละพี่บอกว่าถ้า you ยังไม่รู้ว่า you ชอบเด็กหรือชอบผู้ใหญ่อ่ะ you ก็ต้องไป ไปทำกับลองทำกับเด็กดูว่าเราชอบไหมแล้วลองทำกับผู้ใหญ่ดูเราชอบไหม เราชอบอันไหนเราค่อยเลือกแล้วมันก็ลองไปทำกับเด็กในโรงเรียน
อืม
แล้วนางก็ไม่ชอบไงเพราะเพราะว่า shift มันสั้น
อืม
แล้วถ้าไปทำที่บ้านอ่ะก็คือได้ shift ยาว shift ยาวแล้วเสาร์อาทิตย์ก็ก็ได้แบบเงินเพิ่มอีกอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ มันจะเป็น
นะ
shift work แล้วเราไม่ไม่ได้อยู่คนเดียวเนาะมันก็จะมีคนอื่นอยู่ในทีมที่ช่วยเราอะไร
อืมอืม
เออ
อืมอืม
อย่างเงี้ย เออซึ่งเราบางทีเราก็ไม่ต้องคิดนอกกรอบเยอะ
อืม
อื
อย่างน้อยก็มีเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ย
ใช
ม
่อืม
อืม
อ๋อแสดงว่าอย่างเช่นในกรณีของพี่ตุ๊กเนี่ยกับอีฟอย่างเงี้ยคิดว่าวันหนึ่งก็อาจจะคือหมายถึงอันนั้นเป็นอีก step ที่ที่อยากจะไปเหรอหรือว่ามันไม่ไม่ได้เรียกว่า step มันมันแค่ต่างกันแค่นั้นเอง
มันแค่ต่างกันเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้เพราะเราเคยทำแบบนั้นมาแล้วเราเรารู้ว่าเราไม่ชอบ
อืมอืม อืมอันนี้อ๋อนี่พี่ตุ๊กรู้แล้วว่าชอบเด็กมากกว่า
เออ รู้ใช่เพราะพี่เคยไปทำกับอดัลแล้วไง
อืม
แล้วก็แบบ ไม่ได้รู้สึกแบบว่า happy อ่ะไม่ได้รู้สึกแบบมีความสุข
อ่าอ่าอ่า
ไม่ได้รู้สึกแบบ เหมือนเหมือนกับเด็กๆอ่ะเราเราเห็นเขาเออมันน่ารักด้วยแล้วเราจะมองเห็นพัฒนาการที่มันเปลี่ยนแปลงเนี่ยแล้วมันทำให้เหมือนกับว่าเขาเรียกอะไรเติมเต็ม
อืม มันน่ารักกันเนาะเด็กอ่ะ อืม อืมก็จริงใช่ใช่
ความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยมันหวานเห็นเบน
ใช่ใช่
มันหวานเห็นเบนที่มัน
มันเหมือนมันลูกเหมือนหลานเราอ่ะเออเออ
ใช่เอออะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
แล้วพี่อาจจะจะมีความรู้สึกเออ แบบเนี้ยกับเด็กมากกว่าที่มีความ
อืม
รู้สึกกับผู้ใหญ่อ่ะ
อ๋อแสดงว่าพี่ตุ๊กมองว่าถ้าไอ้ที่เราที่ที่ที่เราไปเรียนอ่ะถ้าบางคนเขาก็คือเรียนเสร็จเขาก็จำไปอันนั้นก่อนเลยก็ได้
ก็ได้แล้วแต่เพราะว่าความชอบของคนเรามันไม่เหมือนกัน
อ่า อืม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 
เออแต่พี่อะคือด้วยความที่พี่รู้ตัวเอง
อืมอืมเพราะไปทำมาก่อนไง
พี่ก็เออแล้วพี่ก็คือไปในทิศทางที่พี่อยากไปเลย
อืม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 
เออ ส่วนส่วนพอมันจะโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่อ่ะ เราก็ไม่มาเลยนะเพราะเราดูมันตั้งแต่เด็ก
ใช่เออก็จริง
เราก็จะมีความผูกพันกับมัน
เอออันนี้จริงนะ
เอออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราไปจำที่ผู้ใหญ่เลยอ่ะ
อืม
คือมัน อันเนี้ย
จริงจริงบังก็คิดว่าบังก็น่าจะรู้สึกอย่างนั้นนะ
ใจหัวเราอ่ะเหมือนเหมือนเหมือน stuck ไว้แล้วว่ากูชอบเด็กละอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันโตโตโตไปอ่ะคือเราดูมันตั้งแต่เด็กอ่ะ
อืมอืม อืมอืมอืม อืมอืม
เบนนี่ดูมันตั้งแต่ กี่ขวบวะอีฟลองแปดแปดขวบมะ
ตอน
จูเนียร์จูเนียร์แปดขวบ
จูเนีย ห้าหกเจ็ด
เจ็ดอ้อเจ็ดใช่
อืม
ก็คือเจอเบนตั้งแต่ตอนเจ็ดขวบอย่างเงี้ย แล้วเราก็เห็นมาเรื่อยๆว่ามันอยู่โรงเรียนใช่ไหมเออตอนนั้นมันก็อยู่ห้องพี่ไงเออแล้วเราเห็นมันเรื่อยๆอ่ะ
อืม เฮ้ยแสดงว่าพิเศษพอสมควรที่ได้อยู่ห้องประตุกเนี่ย
พิเศษมากห้อง
เหรอ
ประตูเขาจะได้ไม่กาซาก็อัฟกานิสถาน
ป้าเนี่ย
เคสยากๆเลย
เออ
เดี๋ยวพี่ตุ๊กก็คือที่โรงเรียนเนี่ยก็คือคือทุกคนเนี่ยตำแหน่งเรียกว่าเหมือนกันหมดแต่แต่อย่างเช่นในเคสพี่ตุ๊กเหมือนได้ยินจากที่อีฟเล่าว่าเหมือนกับพี่ตุ๊กนี่ได้เคสยากๆทั้งนั้น
ใช่ อยู่ที่ความอยู่ความสวยไง
เรา ด้วยความสวย
เราสวยเราสวยพิเศษ
แต่เราแต่เราไม่ได้อะไรเพิ่มจากตรงนั้นใช่ไหม
ไม่ได้
ไม่
หมายถึงคือเรายากกว่าชาวบ้านไงที่สงสัยอ่ะ
ทุกอย่างเหมือนเดิม ใช่
ก็ you you victim of your success
อืม
คนไอ้ไอ้อย่างบอกอุ้ยภาษาไทยภาษาไทยภาษาไทยแปลว่าอ่า คนคนขยันอยู่ไหนก็ลำบาก คนขี้เกียจอยู่ไหนก็สบาย
เออ
<laughs> พี่ตุ๊กอ่ะขยันไงเออ
อารมณ์นั้นนะ
ก็เลยต้องรับกรรมไป
เอออยู่ไหนก็ลำบาก
ในฐานะที่เป็นผู้ปกครองอ่ะ เราอยากได้คนเอเชียมาก เพราะว่าหนึ่งในการช่วยน้องอาบน้ำช่วยเหลือตัวเองอย่างเด็กเด็กที่แบบว่าช่วยเหลือตัวเองได้น้อยอ่ะ
อืม
ถ้าคนเอเชียนะเขาจะมีเขาจะช่วยอาบน้ำช่วยป้อนข้าวอะไรอย่างเงี้ยเหมือน เหมือนเขาช่วยด้วยด้วยธรรมชาติอ่ะใช่ด้วยใจด้วยธรรมชาติ
ด้วยใจอืมอืม
แต่ถ้าฝรั่งอ่ะเขาจะมีข้อแม้ว่ามันไม่ใช่งานของฉันอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีแบบ เออฉันไม่ทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคนไทยบางคนอาจจะไม่ confident เรื่องภาษาในการ
อันนี้ข้อเสียข้อเสียของคนเอเชียเรา
ข้อเสีย ใช่คือเขาอาจจะ ไม่ confident ในการที่จะแก้สถานการณ์ยังไง คิดนอกกรอบยังไง จะแบบว่า
อืม
เอ่อจูงใจใช้คำพูดประโยคไหนให้ให้เด็กทำตาม ให้เด็ก calm อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อืม
แต่อย่างอื่นแล้วคนไทยไม่มีข้อเสียนะเอาจริงๆแค่นั้นแหละแค่เรื่องภาษา
อืม อีฟแกแกคิดว่าคนไทยคนไทยเราทำได้ใช่ไหมไม่ได้ยากเกินไป
ทำทำได้มันคือ confident ล้วนๆแล้วก็ใจรัก
งั้นวันนี้เราก็เหมือนได้ครบเลยเนาะครบเลยนะคะถ้าสมมติว่าใครมีอะไรสงสัยอยากรู้อะไรเพิ่มเติมอยากถามพี่ตุ๊กอยากถามอีฟเพิ่มเติมก็ทิ้งข้อความไว้แล้วก็หรือว่าคอมเมนต์ทิ้งไว้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ตุ๊กมากๆเลยนะคะขอบคุณคุณอีฟมากๆเลยนะคะขอบคุณสำหรับส้มตำด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณพี่ตุ๊กที่พาไปวัดด้วยค่ะเอ
ด้วยความยินดีค่ะ มีหมดทุกอย่าง
Very hot.
อืม
You have to go slowly. Look, hot, hot. Blow it first. Mix and then blow. More, more, more. เอาลืมใส่อะไรบ้างแล้ววะ แม่มันนี่
อีฟฉันอีฟฉันอยากได้จานมาใส่คิ
จากจริงๆใช่ไหม